ท่านสาธุทธบ,บริษัททั้งหลายท่านลูกหลานที่รักเมื่อวันก่อนลวงปู่ได,ด้เล่าเรื่องมโหสถบัณฑิตตอนที่พระเจา้าจุนนีพรมทั์กับเจา้าเกวัฏเท่าสาราพัดพิษคิดมิดี ไม่ใช่มีร้ายนะมันคิดไม่ดีแต่ว่าคิดร้ายหวังจะทำลายอิสรภาพของคนทั้งโลกให้เป็นแทบให้เป็นท่ายของพวกมันแต่พวกเดียวแล้วก็หลอกลวงว่าเมือนทั้งหลายจงอย่าสู้เมื่อเรายึดได้แล้วยอมไม่ไม,ไม่ไม่สู้รบก,กับเรา ความตำแหน่งเป็นพระราชาก็เป็นพระราชาตามเดิมแต่ว่าเราขอทรัพย์สินนั้นหลายเป็นขวงเราก็แล้วกันแล้วมันก็คิดหักหลังจะฆ่าพระราชาทั้งหมดโดยชวนมาดื่มน้ำสาบานกันแล้วก็จะเอาอยาพิษใส่เรื่องนี้เพื่อฟังฟังกันไปลูกหลานที่รัก ก็ไม่ต่างอะไรกับเมืองลาวกับเมืองเขมรอี่เจ้าพี่เจ้าน้องเจ้าสุภานวง์กับเจ้าอะไรละ่ะอเจ้าสุภานวงศ์กับเจ้าสุวรรณภูมาเพื่อเจ้าพี่เจ้าน้องสองเจ้านี้รักัสความโลบในความเป็นใหญ่ ทะเลาะเบาแวงกันเอาคนอื่นเขาไม่ช่วยชักน้ำเข้าลึกชักสึกเข้ามานค่อยหวังความไม่ใหญ่ในที่สุดคนลาวทั้งชาติตกเป็นท่ายเขาทรัพย์สินต่างๆเขาจะเอาอะไรก็ต้องตามใจเขาและในที่สุดเขาก็เรียมีตมรนาคนหลายกลายเป็นทาส เขาไม่คิดว่าเป็นคนเขาคิดว่าเป็นวัตถุเขาจะใช้อะไรยังไงก็ได้ทรัพย์สมบัติมีเท่าไรเขาก็เอาหมดอาหารเขาก็กำหนดให้กินงานเขาก,กำหนดให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีสรภาพลูกสาวใครหลานสาวใครก็ตามเขาก็ตั้งวิธีการขึ้นใหม่แค่วันนอนสามคี อยากจะได้สตรีคนใดไปกกก็ไปกกได้นอนสามัขีวานอนสองแสงเพระแสงสว่างมั่งหมายความเจ้าเท่าแก่ๆที่ชนะเอาสาวรุ่นรุ่นเป็นนอนข้างนอนแรมด้วยตั้งแต่อายุทีบสามปีขึ้นไปใช้ได้เพราะอย่างนั้นเรียกว่าทำกันแบบสบ,สบายๆเหมือนกับคนลาวคนลาวไม่ใช่คน เป็นอันวันลาวก็ดียยนก็ดีเขมงก็ดีเพนนี้เพื่อพลาดเพื่พลาดมา,ดา,ดาดอยู่ประเทศไทยบ้างไปประเทศมาเลเซียบ้างไปอินโดนีเซียบ้างไปญี่ปุ่นบ้างไปฟิลิปปินส์บ้างไปอเมริกาบ้างไปกันทั่วโลกไปก็นในความลําบากยากแค้นคิดว่าไปมีอิสรภาพก็พอนี่พระเจ้าจุลนีพมททัตเชื่อเจ้าเกวัต แ่ะในเมื่อยึดได้แล้วมรษาสาัจจะอะไรมันตั้งใจจะฆ่าคนทั่งพระราชาทุกประเทศให้ตายให้หมดมันพระราชาตายนายทหารผู้ใหญ่ตายคนที่มีมันสมองตายหมดเหลือตราสดรธรรมดามันก็ปกครองแบบสบายแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์สินนั่งหลายมันก็เอาหมดคนทั้งหมดก็ต้องตกเป็นทาส ลกหลานที่รักลักทธิประเภทนี้เขากําลังมาประกาศในประเทศไทยโลูกหลานทั้งหลายอย่าเชื่อเขานะว่ามันจะดีมันจะเด่นเวลานี้เราจะกินอะไรแล้วก็กินได้เราจะกินเมไลไยเราจะนอนเมื่อไยจะพักผ่อนเมื่ลัยจะเทีเท่ยวเตะเมไร่ก็ได้ตามความประสงค์ถ้าหากว่าประเทศของเราต้องตกลงไปอยู่ในเงื้อมมือของข้าศึก อย่างลาวอย่างเขมรและยวนใต้ดูเขาเป็นตัวอย่างเวลานี้ก็ยังมีที่ประเทศไทยก็คล้ายๆกับเมืองวิธีลามหาคนครยังเป็นอิสรภาพอยู่จุดเดียวแต่เราจกไปกล่าวถึงมา,มาเลเซียและว่าสิงคโปร์ไม่มีความหมายเพราะเป็นประเทศเล็กนิดเดียว ถ้าประเทศไทยสลายตัวมาเลยถูกเขายึดมาเลยสองประเทศนี้นก็หมดมานั้นเราจะไปขอกําลังของสิงคโปร์และมาเลเซียมาช่วยเราดําหมดหวังเพราะคนเขามีไม่กี่ล้านคนครั้งเรามีตั้งสี่สิบสี่สิบสี่ล้านคนถ้าคนสี่สิบสี่ล้านคนไม่มีความสามัคคีไม่ชาติของเราก็ต้องเป็นท้ายเขานั่หมด เรามาคิดอย่างนี้ดีกว่าคิดว่าคนไทยเราเราเป็นไทยไม่ใช่ทาสถ้าใครจะนำเราไปเป็นทาสเรายอมตายดีกว่าแต่การตายนี้ต้องตายอย่างคนไทยไม่ใช่ตายอย่างทาสหมายความถ่าจะตายก็ต้องสู้กันให้ถึงตายก่อนที่เราจะตายต้องทําลายศัตรูให้ได้ นี่พูดกันตามมาติของชาวโลกนะแต่ฝ่ายพระเขาไม่พูดไปอย่างนั้นหรอกพระเป็นคนเรื่องพระถือเป็นกฎของกรรมแต่ว่าถ้ากรรมไม่แบมันก็ไม่แเหิงกรรมถ้ากรรมแล้วแบมันก็เหิงกรรมแต่หมายความว่าถือว่ากฎของกรรมกรรมอย่างเดียวไม่ได้พระก็มีหน้าที่ในการทรงเคราะห์อนุเคราะห์ให้คนมีความสามัคคี ให้คนมีความเข้าใจดีในความเป็นไทยช่วยประครับประคองคนไทยด้วยกันให้มีความสามัคคีช่วยธนุถนองกำลังใจกันให้มีความสุขเมื่อคนที่เขามีคนเขาใส่บาตรให้กินเขามีความทุกข์พระก็ควรจะบอกบุญกับคนที่เขามีกิน ให้ช่วยคนที่ไม่มีอยากกินคนที่มีความทุกข์ให้มีความสุขขึ้นมาเพื่อรักษาความเปลี่ยนไทยไว้มันถึงยะถูกเล่าเรื่องกันต่อไปทูตทหารที่โมโหสถได้ตั้งไว้ประจำเมืองต่างๆเพื่อสืบเพื่อสืบข่าวครา,าวนั้นต่างก็ส่งข่าวไปถึงโมโหสถว่าท่านโมโหสถบัณฑิต ขอได้โปรดทราบว่าบัดนี้พระเจ้าจุนนีพรมทัตผู้ครองอุตรปัะจาราชนครได้ยกกองทัพเข้ายึดนครต่างๆได้โดยสิ้นเชิงแล้วขอท่านบัณฑิตอย่าได้ประมาทเพราะว่าสักวันหนึ่งขานาจะต้องถูกกองทัพของพระเจ้าจุนนีพรมทัตยกเข้ายึดยึดเมืองมิถิลามานาครเป็นแน่ ไม่ต้องคิดแล้วว่าสถคิดแล้วม่าสดบันฑิตไม่รับข่าวจากททตทหารเมืองต่างๆจึงได้ส่งข่าวตอบไปว่าท่านยาได้วิตกเลยเรื่องนี้นะฉันเตรียมพร้อมไม่ทุกะการเรียบร้อยแล้วว่าแต่พวกท่านจะทำประกันใดอยาให้เขาจับได้นะจงอย่าประมาท นีว่าเดี๋ยวจะเสียทีเขาเป็นอนมตะมโหสถรบอรขอบนี่ถ้าประเทศเรานะมีคนฉลาดอย่างมโหสถแต่ว่าอย่าไปเชื่อไอ้ไอ้คนฉลาดปินปลอนนะตลบตะแรงพูดไม่มีจังหวะแจกคนพรพูดไม่รักษาสัจจวาจจาไอ้คนประเภทนี้เขาไม่ใช่คนฉลาดเขาเรียกคน เขาอะไรคนกลับกลอกเ,เวลานี้ประเทศเราทถ้้งกันไปทิ้งกันมาไอเรื่องรัฐธรรมนูญเวลานี้ที่หลวงปู่พูดนี่มันเป็นเดือนตุลาคม2521แต่เดาว่าลูกหลานจะฟังเมไหรในเรื่องหนึ่งเพราะเสียงนี้มันทึกไว้ไอเรื่องที่จะคิดป้องกันประเทศทำไมคิด คิดอย่างเดียวเถียงกันอย่างนั้นเถียงกันอย่างนี้รัฐธรรมนูญก็เป็นหนังสือรัฐธรรมนูนเหมเือนกับเครื่องแต่งตัวมันก็เสือ้อมันก็นกางเกงไอการปกครองการอยู่เป็นสุขยาดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่คนเราดูกันลวกันคนคนที่เขาว่ารัฐธรรมนูญไม่ดีเนะี่ยคนนี้มีประวัติเป็นประกรันใดมาก่อนเคยบริหารประเทศมาแล้ว แต่ถ้าว่าจะทำประเทศให้ล่มจมลกลับมติอย่างนั้นเตียนอย่างนี้ทำไมยังไม่ดูตัวบ้างถ,าถ้าเขามองหน้าของเขาชนิดเตียวว่าประวัติเดิมนะเนี่ยก็สร้างความเสียหายอะไรมาบ้างและเวลานี้มาพอเยอะปากพูดวไว้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีหลวงปู่ว่าไม่มีความจำเป็น รัฐธรรมนูนจะเขียนยังไงก็เขียนไปแต่คอยคนดีซื่อย์สุจริตมีความไม่ประมาทจะโมโหสดบันิตใช้ปัญญาอย่างนี้ใช้ได้รัฐธรรมนูนไม่มีก็ใช้ได้เมื่อก่อนนี้เขาปกครองกันไม่มีรัฐธรรมนูนเขายังปกครองกันมาได้เป็นอันว่าพระเจ้าจุลน,นีธมพมทัดยกกองทัพไปยึดเมืองต่างๆได้แล้ว เอาละอีกคราวนี้เข้าถึงมิถิลาหมาในครใช้เวลาเจ็ดปีเจ็ดเดือนกับเจ็ดวันแม่ที่นักเล่นหัวยจะไปล่อเจ็ดเจ็ดเจ็ดเท่าน้ะกินหมดก็ได้รัอ,อได้อะไรเนะี่ยได้รัเสียสมบัติอย่างนี้ลูกหลานฟังไม่รู้เรื่อง ได้ทั้งเมืองได้ทั้งสมบัติในเมืองนั้นนั้นทั้งหมดเว้นไม่แต่กรุงมทิลามานครยังไม่ได้ยกทัพไปยึดจึงปรึกษากับเกวัตโพรีตว่าท่านปุโรหิตบัดนี้เรายึดพระนครต่างๆไว้ได้หมดแล้วยังเหลือกรุงมิถิลามานครอีกเมืองเดียวเท่านั้น เราเห็นว่าควรจะยกกองทัพไปยึดพนค,ครเขาไปเจ้าวิเทหราชเนื้อกรุงทีลลอีกท่านจะเห็นเป็นประการใดความจริงในยึดมาได้ทั้งร้อยเมืองแล้วนะอีกเมืองเดียวที่มันกล้วยมันก็เมืองไทยเนี่ยเขายึดกันมารอบๆบเหมือนเมืองเราเมืองเดียวสมัยรัชก,กาลที่ห้าอังกฤษกํางเสียดยึดได้รอบเขตประเทศของเรา เรายอมเสียเนื้อเสียหนังไปนิดหน่อยได้วย่ายอมเสียอวัยวะดีกว่าเสียชีวิตเราก็ตั้งตัวไปอิสระภาพเป็นเอกราชไปได้ดูที่ว่าเกวัตจะทำยังไงต่อไปเกวัตปริกราทุนคัดค้านค้นว่าข้าแต่พราราชเจา้าการที่จะยกกองทัพไปตีเมืองพิลานั้นเห็นจะหนักอยู่ใช่ฉลาดไม่กัน <c oughs> ชลาดเมือนกันแต่ฉลาดไม่นัไม่ไม่เก่งนักเพราะว่าในเมืองนั้นมีคนสําคัญอยู่คนหนึ่งคือมโสมหสถเอ็นไหมถ้ามีคนฉลาดเนี่ยถึงแม้ว่ามีอํานาจมากมีกําลังมากเขาก็ไม่กลา้าในเมืองเรานี่มันฉลาดจุกกนฉลาดแกมโกงคนที่ฉลาดดีๆเขามีคนทําดีอับเหงื่อต่างน้ํา งานบริหารคนดีเข้าถึงประชายชนแต่ไอ้พวกทรชนคนชั่วมันก็ด่าว่าตำหนิติเตียนเออแปลกไอ้เวลาที่ตัวบริหารประเทศประเทศชาติจะชิบหายมันไดยยังไงไม่ได้คำหนึ่งถึงขออย่างเดียวให้ตัวร่ำรวยเท่านั้นนี่พูดเมื่อสมัยหลายร้อยปีมาแล้วนะ แต่ว่าสมัยบัรชาที่วาตัยนี้เขาคงเย็นดีต้องปู่เป็นพระเสร็จแล้วไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองเป็นอนวุวาก็บอกว่าโมโหสถบัณฑิตนิ่ไม่แน่ไว้ใจไม่ได้คนนี้เก่งถือว่าเป็นบัณฑิตคือเป็นคนที่ฉลาดประจาพระราชสำนักเป็นคนมีความรู้แล้วก็ฉลาดอุบายเป็นอย่างยิ่งอีประการหนึ่ง ราชสมบัติในมิถิลานะาฬิกาครก็มีเพียงเล็กน้อยไม่คุ้มกับการที่เราจะต้องเสียกำลังในการรบครั้งนี้แม้จะได้ราชสมบัติมาข้าพระพุทธเจ้ากลิ่นด้วยกล่าวว่าไม่ควรจะยกกองทัพไปยึดเมืองมิถิลา,านาคครตามเหตุผลที่กล่าวทุนมาแล้วพระเจ้าค่ะนี่เขาจะเล่นอุบายไม่ได้ด้เลขอดีกล ไม่ได้ไดีเมืองก็ดีแตคาถาเขารู้ว่ามโหสถเม่ดิตเป็นคนฉลาดกองทัพถึงแม้ว่าจะใหญ่โตมหาศาลแต่ว่าทํามเมืองนั้นเขาสามคขีกันแล้วก็มีคนฉลาดเป็นผู้บัญชาการจะทํำยังไงมันก็ไม่สําเร็จมีทางเดียวคือแพ้เหมือนกับนายทหารของเราคนหนึ่งในสมัยที่ไปรบประเทศใกล้เคียง สมัยนั้นเป็นผู้บัคับการกรมระสมปะทะกับข้าศึกระหว่างกรมต่อกรมรบกันอยู่ได้สามวันยังไม่สามารถจะชนะข้าศึกได้เด็ดขาดแต่ว่าสาทหายของเราสามารถสังหารข้าศึกได้มากมายวันที่สต่อไปผู้บังคับการกรมคิดว่าจะต้องทำลายข้าศึกทั้งหมดกรมจริง,รงได้ใช้กลยุทธ เพียงแค่วันเดียวปรากฏว่าสิกเกว้ยเหลือเลยตายหมดทั้งกรมนี่คนดีของเรามีอยู่แต่ถ้าว่าคนในประเทศไทยที่มีความเป็นใหญ่เขารู้จักคนดีหรือเปล่าก็ไม่ทราบคนดีมีความรู้คนดีที่มีความสามารถคนดีที่มีความฉลาดในประเทศไทยนี่มีเยอะ ไม่ใช่มีแต่จะโง่ดึกดำบัรคิดทะเยอะทะยานอยากเป็นใหญ่แต่เวลาที่บริหารประเทศไปบ้านเมืองจะจิบหายมันลายยังไงเขาช่างคนประเภทนี้เขามองกันแต่ว่าคนดีมีความสามารถมีความฉลาดทั้งในการทหารในการเมืองคนประเภทนี้ไม่ค่อยจะมีใครมอง ถ้าคนประเภทนี้โผล่ขึ้นมาเขาก็หาว่าเป็นผดดจก,การบ้างละเอะไรต่ออะไรบ้างละให้การปกครองแม้แต่เป็นประชาธิปไตยมันก็เป็นผดดิก,การคือว่าถือพวกมากถ้าพวกไม่มากก็จ้างเขาเอาเงินของชาติเอาเงินภาษีก่อนเขาลงสระดอนไปจ้างจ้างคนให้ช่อยกมือมันก็ผดด็ก,การนั่นแหละเรียกว่าเป็นการผด็จก,การแบบการจ้าง อานี่มันเรื่องของการเมืองจะไปยุ่งเลยแต่บอกให้ลูกหลานฟังเขายกมือทีราคาเท่าไรพระราชบัญญัติสำคัญสำคัญเขาตีราคามือกันให้เท่านั้นก็ยกมือฝ่ายที่เสียไม่ได้เสียเงินกระเป๋าของตัวเองเป็นเสียเงินของพวกเราเอาเงินของเราจ่ายเพื่ออำนาจของเขามันจะมีประโยชน์อะไร อย่างนี้ถ้าเป็นพระเดชก,การสียจริงๆยังดีกว่าไม่ต้องเบืองเงินมากมายอย่างสมัยจอมพลสฤษดิ์บริหารประเทศใครๆเขาว่าท่านไม่ดีแต่เวลานั้นปรากฏว่าประเทศชาติก็รุ่งเรื่องเงินก็อุดหนาฟ้าข้างความสงบสุขก็มีมากคนที่เขาว่าไม่ดีไม่ดีนะไอคนดีทําได้อย่างเขาหรือเปล่าก็เป,เปล่า เอาคุยกันต่อไปท่านกล่าวว่าบรรดาพระราชาเมืองต่างๆที่ถูกยึดต,ตัวมาอยู่ในที่นั้นโดยต่างก็สนับสนุนที่ยกกองทัพไปยึดราชสมบัติในกรุงมิถิลาเมื่อได้แล้วจะได้ทำวิธีดื่มน้ำชัยบาลฉลองชัยนาพระทีความจริงมันก็เมืองก็จ้อยร่อยเท่านี้ตีมอะไรก็ได้ เราต้องร้อยเมืองนี่มันเมืองเดียวนี่เกวัดพระฤทธิ์ก็ยังทูลยืนยันห้ามปราบไม่ยอมให้ยกยกทัพไปยึดหมายบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไอ้กรุงมทิลามาหาเนคคอนไม่ได้ถ้าเรายึดเขาก็ไม่แน่ว่าเราจะยึดเขาหรือว่าเขาจะยึดเราอีตอนนี้ตา,า,ามข้อเรื่องท่านบอกว่าทำลายวิธีดื่มชายบาล ท่านกล่าวว่าพระเจ้าจุนน,นี์ทรงเห็นด้วยกขบโรหิตที่จะไม่ยกกองทัพเข้าไปยึดกรุงเมืองกรุงมิถิลาจึงได้พากันปรึกษาขบโรหิตว่าอันี้เราจะทำยังไงต่อไปเมื่อตีเมืองต่างๆนีนแล้วสมความตามที่เราปรารถนาที่เราตั้งใจไว้นี้ ท่านเกวัดบริหิจึงกราบทูลว่าขอเดชะควรเตรีมยมพิธีดื่มน้ำชายบาลสังหารพระราชาพวกนี้ให้หมดอันไหนเอาเขาแล้วสิมันะเจ้าจอมเกเจ้าเท่าสารพัดพิธีมันเอาเขาแล้วพระเจ้าจนุนนี์จึงได้ทรงมอบให้บรหิตเป็นผู้จัดทำพิธีดื่มน้ำชายบาลโรหิจจึงได้ต,ตกแต่ง พระราชุิยานได้ให้ราชเสวกเตรียมสุราไว้ประมาณ 1, หนึ่งพันไหตลอดจึงของบริโภคให้จัดไว้อย่างพร้อมเพียงหมายเพียงพอบรรดาทูตทหารก็มโหสถที่ตั้งไว้ก็ส่งข่าวการเตรียมดื่มน้ำชัยบาลของพระเจ้าจุนันีพมทั์ให้มโหทสดสาบ โมโหโสดก็ยังได้ทราบจากนกแก้วแสนรุ่ยว่าสุราที่เตรียมไว้นั้นเจือยาพิษลงไปด้วยเพื่อทำลายพระราชาทั้งร้อยเอ็ดพระองค์โมโหโสดจริงกำชับทุดว่าถ้าหากทราบวันที่จะทำพิธีเดื่มสุราแน่นอนเมาาื่อไรขอให้ส่งข่าวไปให้ทราบ ทูตเมือ่อทราบความก็หนดวันแน่นอนและจึงได้ส่งข่าวไปให้มโหสดทราบสำหรับมโมโหสดตริว่าเราควรจะเป็นที่พึ่งของพระราชาทั้งหลายเหล่านั้นเห็นไหมพระราชาต่างๆในความจริงต้องการยะยึดเมืองมิเทลามหานครแต่ได้ว่าบัณฑิตคือโมโหสดกลับคุยความเมตตาปราณี หวังจะช่วยประชาชนทั้งหลายนี้ให้พ้นภัยท่านคิดว่าเราจะควรจะช่วยประชาชนทั้งหลายเหล่านั้นไม่ควรที่ต้องมาสิ้นพระชนพราะเหตุเพียงเท่านี้เลย mm hmm. เมื่อดำลิจังนี้แล้วจะเรียกทหารที่เป็นสาชาติพันคนคำว่าสาชาตินี่เ็เพื่อนเกิดร่วมกันที่พ่อเลี้ยงไว้นะี่เกิดวันเดียวกัน พระเรสายชาติสหไปร่วร่วมลักกลับนะเกิดร่วมวันเดียวกันมาพันคนเข้ามาไปชมเรื่องได้แจ้งว่าสหายที่รักทั้งหลายเราขอร้องให้พวกท่านได้ช่วยทำประโยชน์สำคัญทกอย่างหนึ่งหวังว่าพวกท่านคนจะร่วมมือในการนี้เป็นอย่างดี บรรดาทหารนั่งหลายก็ถามว่าท่านบัณฑิตแจ้พ่อให้พวกข้าพเจ้าทําอะไรขอให้ท่านจนบัญชามาเถิดพวกเราพร้อมที่ทําตามทุกอย่างนี่แต่ความพร้อมเพรียงมันมีที่อย่างเดียวมากน้อยไม่สําคัญคนถ้ามีความสามคัคคีมีความสาม,มารถมีความฉลาดคนน้อยก็ชนะคนมากได้ ฟังต่อไปท่านโมโหโสดจึงบอกว่าเราขอบใจพระท่านมากกิจที่จะขอร้องนี้พระท่านให้ท่านทำก็คือเราได้ทราบจากสายรับของเราทรงข่าวมาว่าพระเจ้าจุลน,นีพมทั์แห่งอุตรปัญจารนครได้ตกแต่งพระราชวิยานเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำพิธีดื่มน้ำชัยบาล เตรียมสุราประมาณพันไหให้ประราชาร้าอยเอ็ดนครดืม่มในวันนั้นพระท่านยมพากันไปที่พระราชวิทยานของพระเจ้าจุนนีทำลายวิธีดื่มน้ำชายบันเสียโดยหาเรื่องเถียงกันทะเลาะก,กันกับพวกขรกานที่มาเตรียมการอยู่ในพิธีนั้นและก็ส่งเสียงโหร้องอารวาส ทบตีให้สุลาให้หมดตลอดจีตั้งของบริโภคก็ช่วยกันเอาไปเททิ้งเสห้หมดอย่าให้นำมาบริโภคได้เสร็จแล้วให้ส่งสัญญาณรวมพวกโดยเร็วเมื่อพร้อมกันแล้วก็ให้ประกาศว่าพวกเราเนี่ยเป็นทหารของมโมโหสถบัณฑิตแห่งเมืองกรุงมิถิลามหานครหากใครกล้า ไม่กลัวตายก็จงเข้ามาจับพวกเราเสร็จแล้วก็เดินกลับมาอย่างเป็นระเบียบนี่กิจที่เราขอร้องให้พวกท่านทำให้พวกท่านทำไม่เอาเรื่องเอาเรื่องนี่คนพันคนเนี่ยเข้าไปทำลายพิธีกรรมคนนับเป็นล้านล้านคนต้องคิดนี่ต้องคิด ก็พระราชาพาันร้อยเอ็ดคนเนี่ยจะต้องมีลูกน้องไม่น้อยกว่าสองสามร้อยคนลองคิดดูแล้วกองทหารเขาไปเจ้าจุนนนีอีกเท่าไหร่แต่ดูต่อไปว่าคนแค่พันคนจะไปู่เข็นคนที่มีกำลังมากกว่าเขาจะกลัวหรือไม่กลัวฟังต่อไปนะเมื่อทหารพันคนรับบัญชาญแล้ว ต่างก็ทำความเคารพมโหสถแยกกันไปเตรียมอาวุธนัดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วจึงได้เดินทางออกจากกรุงมิถิลามุ่งไปสูพ่พระเทวทิยานครว่าเจ้าจุนนีเห็นสเวกชัยของราชาร้อยเอ็ดพนครยกขึ้นเป็นแถวเห็นไยสุร,ราและของบริโภคตั้งอยู่เรียงราย ยิงตรงเข้าไปบรรดาข้าราชการนี้ควบคุมอยู่ที่นั้นก็ห้ามตพนนี้อย่าเข้ามานะเขาจะเรียงพระราชากันแต่วันดาทหารวกนั้นก็ไม่ยอมนีไม่ยอมให้ทาหารคานั้นหมายความทหารของเขาก็ไม่ยอมให้ทหารมโหสถเข้าไปเออเกิดเถียงทะเลาะก,กันมีการใหญ่ ทหารพันคนก็หัวร้องทุบตีหายสุราของบริโภคจนหาดีไม่ได้เสร็จแล้วก็ประกาศให้รู้ว่าพวกตนเป็นทหารขมโหสถบัณฑิตโอโ้โหเอาไปแล้วเพรานี่ท่านหลายจงทราบว่าเราคือทหารขมโหสถบัณฑิตที่จะมาปราบปรามคนทุจริตคิดฆ่าพระราชาทั้งร้อยเอ็ดพระอ จงทราบว่าความประสงค์ของท่านมันไม่ใช่ความลับพวกเราอยู่ถึงกรุงมมิลามานาครยังทราบความยออยอนของเจ้าเกวัดกับพระเจ้าภรมณีเจจุลนีพรมทัตน,นี่แม่ยิงได้พาต่างาพามาต่างยกพวกมากำจัดคนผ่านั้นดานยาบที่ไม่มีความซื่อสัตย์สิริไร้ศัจธรรม ของคนดีการที่ประกาศตนว่าเป็นมิตรไมตรีสิ่งกันและกันนั้นมันเป็นวิธีหลอกลวงเท่านั้นพวกเราเป็นทาหารของกรุงมิถิลามหานครมีมโหสถบัณฑิตเป็นจอมทัพเราทำงานเสร็จแล้วขอลากลับสวัสด,ดีเพื่อนแล้วเขาก็เดินพากันกลับม่วิไลเครึ่องที ได้ความตามหนังสือในตอนนี้ว่าเมื่อทราความทราบถึงพระเจ้าจุนน,นีพระมรทัดก็ทรงพิวโรธกโกรธมากที่ถูกทหารแห่งกรุงม,มิศิลามหาคนครมาทำลายพิธีของพระองค์แล้วก็ทำให้สุราที่เจีย่ยววิยาพิษประกอบไว้เสียไปหมด และการที่จะฆ่าพระราชาทั้งร้อยเอ็นครก็ต้องเสียวิธีไปจะต้องเสียวิธีไปอรัมบรรดาลูกหลานทั้งหลายที่รักต่อแต่นั้นไปพระเจ้าจุนนีพรมทัตจะทำเป็นประการใดต่อไปเอาไว้ฟังกับวันหน้านะเพราะว่าวันนี้มันหมดเวลาเสียแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ผล จงมีแด่บรรดาแต่มพุทธศาสนิกชนแลโลูกหลานที่น่ารักทุกคนสวัสดี